นี่ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ BannSaendeeGarden ค่ะ วันนี้เราได้หอมนะคะ นี่เป็นหอมแดงนะคะ ทุกคนครึ่งกิโลนะ เอามาปลูกในแปลงมะเขือนะคะ ว่าจะปลูกหอมแดงตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นจะเอาฟักหอมนะคะ มาลงแล้วก็จะทำค้างขึ้น ให้ฟักหอมเลื้อยขึ้นด้านบนนี้นะคะ กว่าเขาจะโตก็คงขยับขยายบ้างแล้วค่ะ เพราะว่ากลัวถั่วพูไม่มีพื้นที่พอนะคะสำหรับแปลงนั้น แต่ก็จะพยายามดึงรั้งค้างไว้ แต่อันนี้จะปลูกฟักหอมนะคะ ปลูก คู่กันกับหอมแดง หอมแดงเวลาขึ้นกอจะสวยมาก แล้วก็จิ้มลงไปเลย หอมแดงครึ่งกิโล แบ่งกับแม่นะคะ ซื้อมา1โลนะคะ แบ่งกับแม่คนละครึ่งโลชั่งกิโลแบ่งเลยทุกคน <laughs> ดูว่าจะสวยไหมนะ ปลูกหอมใส่ตรงนี้ แม่บอกว่าให้ปลูกวันพฤหัสนะคะทุกคน วันพฤหัสบดีปลูกของดี เราก็เลยแบบเฮ้ย ไม่เป็นไรเราไม่ได้เชื่อแบบนั้น พอดีเราเกิดวันพฤหัสนะคะเราปลูกอะไรก็ดีแหละ <laughs> เราบอกแม่ไปแบบนี้ค่ะ ก็สามารถปลูกได้ทุกวันไม่เว้นวันไหนเลย เพราะว่าเราเกิดวันพฤหัสบดีอยู่แล้ว <laughs> รอดูผลผลิตนะคะ จะเป็นตามคำคุยหรือเปล่า เชื่ออย่างนั้นว่าคนวันพฤหัสปลูกอะไรก็ดี ซื้อหอมมาจากตลาดเป็นหอมที่มีรากนะคะ ทุกคนซื้อติดรากมาด้วยเขาตัดรากแล้ว เราก็เลยเอามาปลูก ถามแม่ค้าว่าปลูกต่อได้ไหมเขาก็บอกว่าปลูกต่อได้นะคะมีกระเทียมแถมมาด้วยเด้อ กระเทียมแถมมาด้วยปลูกกระเทียมตรงนี้แล้วกัน ปลูกกระเทียมตรงนี้แล้วกัน กระเทียมตรงนี้ กระเทียมแถม รดน้ำให้ชุ่มทุกวันเดี๋ยวเขาก็งอกนะคะ เราไม่ได้มุงสแลนให้หอมนะ เพราะว่าหอมเขาชอบตากแดดอยู่แล้วนะคะ เขาชอบแดด
เอาหุ่นนอน
เรากะเอาพอสวยนะคะ กะเอาพอสวย อย่างน้อยก็10 เซนนะคะ เราประมาณ10 เซน
เฮ้ย
ก็เป็นครั้งแรกของการปลูกหอมเหมือนกันนะคะ ทุกคนไม่เคยปลูกนะ แต่ว่าก็ถามแม่มาแล้วว่าเสียบได้เลยนะคะ ไม่ต้องตัดจุกข้างหลังนะคะ ไม่ต้องตัดจุกด้านบนนะ เสียบลงไปได้เลยนะคะ รอดูนะคะว่าเขาจะโตดีไหม ใส่แปลงนี้ไปหน่อยนึง หมดแล้วค่ะนี่เรียบร้อย รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็โอเค สำหรับการปลูกหอมในวันนี้ นี่รดน้ำให้ชุ่ม สำหรับ การปลูกหอมวันนี้นะคะ แต่จริงๆเราก็รด ทั้งวันอยู่แล้วนะคะ แปลงนี้ก็จะไม่ได้รดเขามากนะ เพราะว่าเขาแฉะแล้วนะคะ หมดไปอีกหนึ่งวันกับการปลูกผักทุกคน โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการปลูกผัก สวนเล็กๆที่ BannSaendeeGarden นะคะ ที่นี่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่ รับชมจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ